ณบริษัทไอ้หัวครกยึกยักจำกัด ซึ่งบริษัทนี้เป็นโรงงานผู้ผลิตกางเกงในชื่อดัง แต่ดูเหมือนว่าในพักหลังๆ ท่านผู้จัดการโรงงานเริ่มเจอกับปัญหาปวดหัวเข้าให้แล้ว คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่องจักรผลิตกางเกงในก็เท่าเดิม แต่กางเกงในกลับหายไปทุกวันทุกวันจนน่าสงสัย แถมหายไปครั้งละมากๆซะด้วย เฮ้ย วันหนึ่ง ผู้จัดการโรงงานเกิดสงสัยในตัวพนักงานทุกๆคนเข้า จึงได้สั่งให้รปภตรวจค้นตัวของพนักงานทุกคนในตอนเย็นก่อนที่จะกลับบ้าน แต่ทว่าหลังจากรปภได้ทำการตรวจค้นพนักงานทั่วทั้งร่างกายทุกคนแล้ว กลับพบว่า พนักงานทุกคนก็ใส่กางเกงในคนละตัวกลับบ้านเป็นปกติ ทำให้ผู้จัดการโรงงานงงหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก เอ๊ะ แล้วกางเกงในโรงงานของเรา มันจะหายไปได้ยังไงกันนะ วันต่อมา ผู้จัดการโรงงานได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาใหม่ คราวนี้แทนที่จะให้รปภทำการตรวจค้นในตอนเย็นหลังเลิกงาน ให้เปลี่ยนเป็นทำการตรวจค้นพนักงานในตอนเช้า ก่อนที่จะเข้าไปทำงานในโรงงานแทน และผลปรากฏว่า พนักงานทุกคนไม่มีใครเลยใส่กางเกงในมาทำงาน
ไอ้หัวครก